สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีวันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกนะครับหมู่นี้นะครับมี14ก้อนนะครับแต่ละก้อนสีชมพูเข้มสวยงามนะครับน้ำหนักนะครับ ก้อนนี้นะครับหนักถึง270กะรัตนะครับ ส่วนก้อนนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมหนัก160กว่ากะรัตนะครับ ก้อนเล็กที่สุดนะครับหนัก109กะรัตกว่านะครับ หมดนี่นะครับผมจะชั่งท่านผู้ชมดูนะครับ2,479กะรัตนะครับ78กะรัตครึ่งนะครับ เท่ากับครึ่งกิโลนะครับ ข้อสำคัญนะครับ ผมขายถูกนะครับ ผมขายกะรัต5 บาทเองนะครับเรียนผู้ชมเห็นไหมครับทุกก้อนเลยนะครับเรียนผู้ชมเนื้อพลอยโปร่งใสหมดนะครับถ้าเพราะฉะนั้นนะครับท่านผู้ชมต้องการนะครับซื้อไปทำหลังเบี้ยหรือเจียในหรือแกะสลักหรือนำไปเสริมมณีเก็บไว้ที่บ้านหรือไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเนี่ยครับก้อนธรรมชาติพวกนะครับหมู่นี้นะครับทุกก้อนจะไม่มีก้อนไหนเหมือนกันนะครับนำไปขึ้นเงาแล้วก็เลี่ยมขึ้นคอก็ได้นะครับเพราะทุกก้อนไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครนะครับผมขายถูกๆนะครับกระดาษละ5 บาทนะครับถูกมากนะครับเรียนท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชมสนใจรีบโทรศัพท์มาจองได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อผม 0819071179 และ 0996197894 นะครับท่านผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนนะครับ ผมขายถูกๆนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสไม่ควรพลาดนะครับ ทุกเม็ดทุกก้อนนะครับโปร่งใสหมดนะครับเนื้อกึ่งแก้วนะครับ และเรียนท่านผู้ชมที่มาชมคลิปวิดีโอก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกผมหมู่นี้นะครับซึ่งผมขายถูกๆนะครับ กะรัตละ5 บาทเนี่ยครับทุกก้อนทุกเม็ดนะครับเนื้อพลอยโปร่งใสสีชมพูเข้มนะครับถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งอลังการมากนะครับโดยเฉพาะท่านที่ชอบดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใครและก็ ข้อสำคัญมีคุณค่าและใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google ลงหน้าหนึ่งนะครับมีถึง38อย่างนะครับโดยเฉพาะพระปันต่างๆแก่ด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google มีถึง36องค์นะครับแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเช่นนี้นะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อไปถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนหนัก4 โล 7 ขีดใหญ่มากนะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกก็เช่นกันนะครับ เมื่อถาม Google ก็จะนำมาจาก YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งมาลงหน้าหนึ่งว่าก้อนใหญ่ที่สุดในโลกอีกหนึ่งก้อนนะครับรวมหมดผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับเมื่อถาม Google นะครับ38 อย่างนะครับและเฉพาะปางต่างๆนะครับมีถึง35 องค์อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์มี4องค์นะครับพระพุทธนะครับแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ปางต่างๆมี4องค์นะครับโดยเฉพาะพระสังฆจายนะครับ ปางต่างๆแก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์มีถึง7องค์นะครับแล้วก็พระทิมเนตรอลังการมากนะครับ มีถึง18องค์นะครับที่แก่ด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับลงหน้าหนึ่งว่าใหญ่ที่สุดในโลกแล้วก็ยังมีองค์หลวงปู่ทวดอีก2องค์นะครับที่แก่ด้วยพลอยทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกและไพลินสตาร์แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลก2รายการนะครับแล้วก็ยังมีเทพองค์ยืนนะครับเทพอายุยืนนะครับแก่ด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลก1รายการรวมหมดมีถึง36องค์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในโลกไม่ควรพลาดนะครับท่านผู้ชมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งได้ผมถ่ายไว้600กว่าคลิปและข้อสำคัญนะครับยังมีพระเก่าโบราณนะครับทุกองค์เป็นหนึ่งเดียวในโลกนะครับที่มีคุณค่านะครับแกะด้วยหยดสีขาวสีเขียวแพงๆหายากหรือสีเหลืองทองแพงๆยากบางองค์หนัก100 โลเศษๆร่วม100 โลอีกหลายสิบองค์และแถมประดับด้วยอัญมณีรอบองค์ทั้งฐานประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์นะครับแล้วก็ยังมีพลอยมหัศจรรย์มีเหลือบดวงตาที่3นะครับอยู่หน้าพลอยบรรณกูลพลอยต่างๆเนื้ออ่อนเนื้อแข็งแล้วก็จี้ลูกปัดโบราณที่เบตรวมทั้งพลอยทับทิมสตาร์ข้างหน้าก็มีเหลือบเหมือนดวงตาคนมหัศจรรย์อีกจำนวนมากนะครับอย่าลืมไปติดตามชมดูได้นะครับผมถ่ายไว้600กว่าคลิปนะครับและเรียนผู้ชมนะครับท่านผู้ชมเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิ แซ่ตั้งนะครับโดยเฉพาะท่านที่รู้จัก มหาเศรษฐีนะครับหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับช่วยติดต่อสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกของผมนะครับพระปางต่างๆนะครับแก่ด้วยทับทิมพลอยทับทิมราชาทับทิมสตาร์เพลินสตาร์นะครับ36องค์นะครับผมให้ 3% ดวนนักงอนพลอยทับทิมสตาร์ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกของประเทศโมซัมบิกและทับทิมธรรมชาตินะครับของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกอีก2รายการ38รายการนะครับผมให้ 3% ท่านก็ได้เงินมหาศาลแล้วข้อสำคัญมีมหาเศรษฐีเชิญไปนะครับหรือพิพิธภัณฑ์เชิญอะไรไปใน38อย่างที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google นะครับผมนำเงินส่วนหนึ่งไปต่อยอดสร้างโบสถ์ท่านก็ได้รวมมหากุศลต่อยอดสร้างโบสถ์กับผมและแถมยังได้เงินใช้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมว่าผมแซ่ตั้งได้นะครับไม่เข้าใจอะไรนะครับโทรศัพท์ปรึกษาผมได้ผมจะบอกบริษัทติดต่อผมนะครับ0819071179และ0996197894นะครับส่วนพลอยทับทิมหมู่นี้ผมขายถูกมากนะครับผมต้องการประเดิมปีใหม่นะครับเดือนนี้เดือนมกราไปเดือนนะครับผมถึงขายถูกๆต้องการประเดิมนะครับจะได้มีการค้าขายคล่องนะครับเพราะฉะนั้นนาทีทองนะครับไม่ควรพลาดนะครับเพราะตำหลังนะครับ พลอยอย่างนี้นะครับขายกระหลัดไม่ต่ำกว่า50 บาทขึ้นไปนะครับโลหนึ่งเลขแสนนะครับโลหนึ่งถึง200,000นะครับ200,000กว่านะครับผมขายถูกๆนะครับ กะรัตหนึ่ง5 บาทนะครับต้องการประเดิมนะครับจะได้เฮงๆมีค้าขายคล่องนะครับ5 บาทเนี่ยนะครับ2,400 กว่ากะรัตก็12,000 2,000 กว่าบาทนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมนะครับไม่ควรพลาดสนใจรีบโทรมานะครับท่านผู้ใดโทรมาก่อนก็ได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมจะบอกบริษัทติดต่อครับนะครับ0819071179และ0961978894นะครับไม่ควรพลาดนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับราคาถูกๆเช่นนี้นะครับ สวยงามทุกเม็ดนะครับเรียนผู้ชมนำไปเจียในก็ได้นะครับไปทำหลังเบี้ยก็ได้นะครับเอาไปตั้งโชว์เสริมมณีแจกผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะครับ หาไม่มีนะครับก้อนใหญ่ๆเช่นนี้นะครับ หนักไม่ต่ำกว่า100 กะรัตถึง200 กว่ากะรัตนะครับที่เนื้อพลอยโปร่งใสเช่นนี้นะครับไม่ควรพลาดนะครับ กะรัตละ5 บาทนะครับ